ยิ่งใหญ่ งานประเพณีรับบัวชาวอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงาม อนุรักษ์ประเพณีรับบัวอัตลักษณ์ท้องถิ่น ประเพณีแห่งสายน้ำที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกแห่งเดียวในประเทศไทย วันนี้ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายสุพจน์ ภูติเกียรติขจร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดงานประเพณีรับบัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณศาลาริมน้ำ ที่ว่าการอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดใกล้เคียงร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ประเพณีรับบัวเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ ของชาวอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ และได้รับการประกาศเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยกระทรวงวัฒนธรรม ประเพณีรับบัวเป็นประเพณีที่แสดงถึงความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนต่างถิ่น ที่อพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในอำเภอบางพลี และแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตความผูกพันกับสายน้ำของชาวอำเภอบางพลีที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการอัญเชิญหลวงพ่อโตจำลองลงเรือแห่ไปตามลำคลองสำโรง เพื่อให้ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณสองฝั่งคลอง และที่มาร่วมพิธีได้ร่วมสักการบูชา โดยการโยนดอกบัวลงไปในเรือที่องค์หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ มีความเชื่อกันว่าหากสามารถโยนดอกบัวลงไปในเรือ ที่องค์หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ แล้วอธิษฐานสิ่งใดไว้ก็จะประสบความสำเร็จดังหวัง สมัยก่อนหนุ่มสาวจะใช้การโยนดอกบัวเพื่อเสี่ยงทายเลือกคู่ครอง แต่เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนไปจากอดีต ประกอบกับการคมนาคมทางบกที่สะดวกมากขึ้น ทำให้วิถีชีวิตของชาวอำเภอบางพลีเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นเพื่อมิให้ประเพณีรับบัวมรดกทางวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวอำเภอบางพลีถูกลืมเลือนไป อำเภอบางพลีจึงได้ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน อนุรักษ์ประเพณีที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก แห่งเดียวในประเทศไทยไว้ ไม่ให้สูญหายไปกับกาลเวลา และคงอยู่เป็นมรดกตกทอดให้คนรุ่นหลังสืบไป สำหรับหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน พระอารามหลวงเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ปางสะดุ้งมาร ศิลปะสมัยสุโขทัย ลักษณะเบิกเนตร ขัดสมาธิขนาดหน้าตักกว้างสามศอกหนึ่งคืบ ตามตำนานกล่าวว่า หลวงพ่อโตลอยน้ำมาจากทางเหนือ พร้อมหลวงพ่อพุทธโสธรและหลวงพ่อวัดบ้านแหลม โดยหลวงพ่อโตลอยเข้ามาตามคลองสำโรง ชาวบ้านได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐาน ณ วัดบางพลีใหญ่ใน พระอารามหลวง เป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดใกล้เคียง
เอาใหญ่เลยนะ สวยจังเลย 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 ไหนนายก นายกจริงๆเหรอ
ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ ฉับไวครับ